อุ้ย ไต่แซวเลยพี่น้อง พุ้น
หนึ่ง
โอ้ อยู่หลายเนาะ สอง จีนูนนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
สาม
เป็นก้อนเลยพี่น้อง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย ได้แปดแล้วพี่น้อง พุ้น บ่เป็นได้
พี่น้อง เอา สวัสดียามเช้าๆ อีกคือเก่าพี่น้อง ทักทายกันเช้าวันที่ 18 เมษา ปี 66 ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เข้าป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่า สวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง มารอหาอยู่หากินนำกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง เดินทางกับยายเกดสองคนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ พามาขุดจีนูนเด้อจ้ามื้อนี้
หาอยู่หากิน หาขุดแมงจีนูนพี่น้องมื้อนี้ ขุดแมงหากินแมง ซ้ำฝนมาพี่น้อง ซ้ำมีเห็ดเก็บ พ้อจีนูนก็เอาจีนูน พ้อผลไม้ป่าก็สิเอาเด้อพี่น้องมื้อนี้
เอาเบิด
ยายเกดพ้อแล้วเนาะนั่นขุด
พ้อแล้ว
ฮู้จีนูนหยัง
จีนูนคังจ้ะ
เป็นขวยจีนูนคังเด้อพี่น้อง ที่บ่แม่นจีนูนแดงใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่โตสีแดงคือกันล่ะพี่น้อง แต่มันโตน้อยกว่าจีนูนแดงใหญ่
พี่ฮูนมาพี่
จีนูนตัวนี้ถ้าอยู่ อยู่หลายเด้
แม่นอยู่
ก็แล้วแต่ขวยแต่ฮู้คือกัน นั่นเด้ น่านฮอดแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว เขาขุดได้หลายแต่ยายเกดว่าหนู <laughs> กำลังพ้อตัวหนึ่ง
เอ้า เบิ่ง มีจักโต
โอ้ย มันบุ่นบุ่น มันรวมไปเบิดอยู่เด้
โอ้ย ก็รวมไปเบิดหลายโต คอยเฮ็ด นั่น
นั่น นั่นพี่ นั่น ยายเกด บ่แม่นยายเกดตัวเดียวเด้บัดนี้
นั่น ถ้าจีนูนตัวนี้มันสิบ่อยู่ตัวเดียวพี่น้อง มันสิอยู่เป็นกลุ่ม
สอง
นั่น สองแล้ว คอยหา
พี่
มันเป็นฮูไปอยู่บ่
แม่นจ้ะ
ฝนบ่มากะหากิน ไอ้แนวกินตามฤดูกาลไปสิล่ะพี่น้อง ถ้าฝนมา มันก็บ่แม่นบ่มา ฝนก็ได้มาอยู่ เป็นฝนบ่หนัก เบิดไป
อ้าวยายเกดจะมีสองตัว
มีสองตัว <laughs> แต่บ้านเขาขุดหลุมละ 30 เนาะ
แม่น
เอ้า มันคือบ่ ยังบ่ทันเบิดเนาะ
ยัง มันคือบ่ตก
แต่ว่าอยู่ยายไปทั่วที่
พุ่น นั่น
นั่น ยังอีกบ่
ยัง
เอ้า บ่แม่นยายเกดสองตัว สามแล้ว อ๋อ สี่
นี่
สี่แล้วพี่น้อง
นี่
นั่น
เอา มันคืออ้อมต้นไม้
เอา ในระหว่างรอหากล้วยแมงจีนูนให้ยายเกดขุดพี่น้อง ไปพ้อผลไม้ป่าพี่น้อง ยายเกด ผลไม้ป่า หมากยางพุ้นเป็นเหลืองๆอยู่พุ้น หมากยางสุก เอา หน้านี่สิมีพวกบักไอ้ผลไม้ป่า พวกบักยางหมากแงวเด้อพี่น้อง เป็นผลไม้ป่า ตามฤดูกาลบ้านเฮาล่ะพี่น้อง พุ้นเป็นเหลืองๆอยู่พุ้น นี่ ก็สิมีรสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆพี่น้อง
แจ่วก็เอามาเด้อมื้อนี้
เฮ็ดแจ่วมาพร้อมบ่
เอาแจ่วมาพร้อม
อุ้ย สุกยายเกดหลายแฮงพุ้น ก็คือสูงแท้เนาะ ฮอดแล้วบ่
โอ้ย ฮอดแล้วเนาะ
เอ้า เลาะหาโหให้ยายเกด กลับมาเพิ่นขุดแล้วแหละ จักโต
กำลังเห็นตัวหนึ่ง
ยามใดสิพ้อหลุมละหลายคือเขาเจ้า
โอ้โห เดี๋ยวมันก็ต้องพ้อแหม นี่ ตัวเดียวไปก่อน
เดี๋ยวก็หมาน
โอ้โห แล้ววิธีขุด
โอ้
สองตัวนี้
แต่มันสิมันเด้อพี่น้อง จีนูนตัวนี้
แต่ว่ามันหลวมอยู่ได้ทางย่านตะสับ พุ้น เข้าไปทางในพุ้น นี่
นั่น บ่ เด่น เด่น นั่น ตีงออกมาแล้วนะ ทางเงาใหม่ นั่นเด้
นั่น โอ้ย สิได้เร็วอยู่เนาะ
เอา แยกกันขุดเด้อพี่น้องบาดนี้ ยายเกด
โอ้ย ยายเหลี่ยมเป็น 10
เป็น 10 บ่ เอ้า มันเป็นตะม่วนแท้บาดนี้ เดี๋ยวเอาหลุมนี้ก่อน เอา ยายเกดว่าได้เป็น 10 นี่ผมขุด บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตพี่น้อง เห็นแต่ติ่งดินหยุดๆอยู่นี่
นี่นู่นยังข้างมัน
นู่นอันข้างนั่นละ นั่นเด้ หนึ่งโต นี่พี่น้อง นั่น มันสิมันกว่าจีนูนแดงใหญ่เด้อพี่น้อง จีนูนตัวนี้ เอาเป็นตาหลายอยู่ตัว เอาขุดเบิ่งอีกก่อน ไปเบิ่งของยายเกดพี่น้องบาดนี้ หลุมผมขุดบางหันหมานไปสองตัวพี่น้อง เบิ่งหลุมยายเกดขุด
เด้อพี่น้อง
ใส่แซวเลยบาดนี้
พูน
อู้ ตกโผงเนาะ
ตกโผงยังวะ
อุ้ย
พูน พูน
อุ้ย เข้าท่าอยู่พี่น้อง เบิ่งนี่
หนึ่ง สอง สาม หกก็เด้อนี่
โอ้ย ตกโผง ย้อนพวกเขาพ้อเป็นร้อยเนาะ
แม่น ตอนนี้หกแล้วจ้า
นี่ คันจังสีได้เร็วอยู่เด้อพี่น้องนี่
พุ้นเด้ โผงมันไปอีกเด้ พุ้น เห็นบ่ พุ้นเป็นแดงๆ
อยู่นั่น
หก เจ็ด แปด เบิ่งพี้อีก ยัง ยังบ่อีกเด้
โอ้
เก้า
เอาขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง หลุมเดียวนี่
นั่น นั่น นี่เนาะเพิ่น นั่น <laughs> 10 โอ้ย บ่แม่นยายเกดตัวเดียวเด้อมื้อนี้
มันคนละแมงจีนูนเนาะ
แม่น
พวกเขาขุดทุกมื้อน่ะ มันเป็นจีนูนแดงใหญ่ อย่างมากก็อยู่สองสาม
น่ะ
ตัวนั้น
แม่นบ่วะนี่ นั่น
แม่นอีกบ่ นั่น
10
เอาหลุมเดียว 10 แหละพี่น้อง ลุ้นนำกันมื้อนี้สิหมานสูงสุดหลุมจักโต เบิดแม่นบ่
เบิด
เบิด คันเซาหลวม
เออ เซาหลวมแล้ว
เป็นไดหมานอีกบ่หลุมนี่
ว้าย สิบ่หมานบ่เจ้าว่า โอ้ย พี่มาทางพี่ มาทางพี่
แดงๆ เลยพี่น้อง ไต่แซวเลยพี่น้อง พุ้น
หนึ่ง
โอ้ อยู่หลายเนาะ จีนูนนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย
สาม
เป็นก้อนเลยพี่น้อง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย ได้แปดแล้วพี่น้อง พุ้น บ่แม่นเด้
พี่น้องนั่น คันจังซี่ของได้เร็วเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นจีนูนแดงจีนูนใหญ่พากันขุด โอ้ย กว่าสิได้พี่น้อง 100 โต 100 ฮู
นี่ไปอีกวะ
เอาเบิดถม ตอนนี้ก็ขุดอยู่ใต้ฮ่มผลไม้ป่าเด้อพี่น้อง พากันแหงนแนมอยู่ นั่งขุดอยู่ใต้ฮ่มหมากยางล่ะพี่น้อง นั่น เป็นเหลืองๆ อยู่ ตาแสบให้ยายเกดเลยพุ้น บัดเมือจั่งเอาเนาะ
จ้า ขุดจีนูนก่อน
หมุนซ้ายหมุนขวาเลยเนาะ
แม่น
ขวยใหญ่บ่ขวยนี่
บ่ใหญ่ปานใด เป็นตาเสียแฮง
ถ้าเป็นขวยบ่ใหญ่นี่บ่หลายเด้อพี่น้อง มีโตหนึ่งสอง ถ้าเป็นขวยจุ่มกุ่มอะเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
มันสิอยู่เป็นฮังพี่น้อง เป็นจั่งใดฮอดแล้ว
โอ้ย หัวตาหัวขวมออกมา
พี่น้อง โอ้ เข้าท่าเนาะจีนูนนี่
แม่นจ้า
เอาสอง
เอาสอง
สาม
มันเป็นโป่งเลยเด้ ไปเรื่อยๆ สาม สี่ ห้า
อุ้ย เข้าท่าพี่น้อง
หก
เออ จังซี่ของไข่เนาะ
แม่น
นี่ นี่ หก จีนูนคังมันสิเป็นลักษณะนี่พี่น้อง
เจ็ด รวด
โอ้ รวด ดูดแซวเลย
แปด เออ
นั่น นั่น นั่น
เก้า 10
เอ้ย คันจังซี่ของหมานเร็ว
แม่น 11
พูน
12
อุ้ย เข้าท่า เข้าท่า หม่องเพิ่นอยู่มันสิเป็นดินผุยๆ เนาะ
แม่นจ้ะ เบิด
เบิดบ่
เบิดจ้ะ
แน่นเนาะบัดนี้
แน่น
เอา 12 โตพี่น้อง
โถมไว้ก่อน
ถ้าเป็นจีนูนคังหาอันบ่โดนเด้อพี่น้องมันหมานเร็วนั่น
<laughs>
บ่คือจีนูนแดงใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ มันเกือบ50แล้วบัดนี้
เกือบ50แล้วนั่น ถ้าเป็นจีนูนแดงใหญ่ขุด50หลุมหมดแล้วพี่น้อง
จังก็สิได้ ทางนี้มี
ลุ้นพี่น้องลุ้น ลักษณะควายพี่น้อง ลุ้นเบิ่งควายนี่สิมีจักโต บางหูก็บ่เลิก เอาแยกกันขุดเด้อพี่น้อง มีบ่ยายเกดทางนั้น หลังจากหมานแมงจีนูนเป็นที่เรียบร้อย ขากลับสิพาพี่พาน้องเก็บหมากไม้ป่าพี่น้อง ผลไม้ป่าตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ พวกบักยางบักแงวนี่ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเริ่มสุก ตัวนี้เป็นจีนูนแดงพี่น้อง มีตัวเดียว บ่แม่นจีนูนคัง เป็นจีนูนแดงใหญ่ เอามีสองอยู่ตัวนี้ อุ้ย อยู่กับจีนูนคังเสย หมด เกี่ยกันขุด ยายเกดขุดพ้อหลุมหลายโต เพิ่นเอิ้นมาเบิ่งพี่น้อง
เบิ่งติล่ะยังว่ามัน
คักบ่
ควายใหญ่เด้
เป็นควายใหญ่บ่
แม่นจ้ะ นี่ได้แล้วหนึ่งโต ตกปุ
มันสิเป็นดินพุยๆ แม่น พี่น้อง เป็นดินหลวมๆ หม่อง
โอ้ย ไปเยี่ยม พุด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  มึงเนี่ย
อู้ หลายโตตัวนั้นน่ะ
หลาย เท่าไดแล้ว สอง
เอาท่าอยู่พี่น้อง
สาม สี่ ห้า
มันหลุดออกมาแซวยายเกด
โอ้ เดี๋ยว ตัวนี้ได้ห้าแล้ว มันดินพุยยังวะ
นั่นนั่นแม่นเบิดตัวนั้น
หก
เข้าท่า เข้าท่า
เจ็ด เจ็ด แปด อุ้ย ได้แปดตัวพี่น้อง เบิดแล้วจ้า
พวกเขาท่าพี่น้อง จีนูนตัวนี้ นั่น แป๊บเดียว มันสิบ่คือจีนูนใหญ่เนาะ
แม่น จีนูนใหญ่กะ
มันอยู่เป็นคอกพี่น้อง นี่ขวยหนึ่งพี่น้อง แยกกันขุดเด้อพี่น้องกับยายเกด พวกยายเกดย่างไปทางพุ้นพ้อเรื่อยอยู่คือกันว่าซั่น บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ลักษณะการขุดจีนูนกะบ่แม่นขุดตรงไปตรงไอ้เห็นฮูของจีนูนเด้อพี่น้อง ขุดข้างๆ แล้วก็ค่อยเอาเสียมนำเข้าไป นั่น ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ลักษณะการขุด ขวยจีนูนสิอยู่พี้พี่น้องพี้ นี่ขวยจีนูน ฮูจีนูนสิลงพี้ แต่ว่าขุดอยู่ข้างๆ ไล่เข้าไป โอ้ นั่นน่ะ ลักษณะจีนูนอยู่พี่น้อง ขวดดินพังลงมาเรื่อยนะ นี่ บ่ฮู้ว่าสิมีจักโต กำลังหมานไปโตหนึ่ง พ้ออยู่ยายเกด ทางพุ้นบ่ สูงก็เอาจนได้ละ เดี๋ยวจั่งเอาขุดจีนูนก่อน เอิ้นยายเกดมาขุดต่อพี่น้อง มันเป็นขวยใหญ่ คาดว่าเป็นตามีหลายโต
โอ้ คืออยู่นี่มันหลายเนาะ
ได้มาแล้วโตหนึ่ง แต่ว่าดินยังพังลงเรื่อยๆ นะ
จะเบิ่งพ่อใหญ่เหลี่ยม จะเห็นบ่
ดินติงแซวเลยเนาะ โอ้ย เข้าท่าพี่น้อง พุ้น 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 เอา เอา
มึงเด้อ สิเอาก่อน
ว่าแล้วมันเป็นขวยใหญ่ยังวะ
หนึ่ง สอง
ผมเอาขึ้นมาโตหนึ่งพี่น้อง ทีแรก
สอง โอ้ พี่ สาม มึงดินยังติงหยุดๆ อยู่เด้อ สาม สี่
ขุดลงไปฮอดฮังมันสิเป็นดินหลวมๆ พี่น้อง
ห้า หก ขวดได้เลยนะ มือ หก เจ็ด
เป็นดินหลวมๆ เป็นฮังอยู่ แปดแล้ว
เก้า
โอ้ ดินยังติงอยู่
โอ้ย 10 11 แต่ว่ายังดินยังหลวมไปอีกอยู่ไหน
ดินยังหลวมอยู่
พุ่น ดินยังเป็นโพรงไปอยู่ อ่ะ
โอ้ย
11
หมานไป 11 โตพี่น้อง เอาเบิ่งอีก เบิ่งคายังอีก
เดี๋ยว
มันยังหลวมไปอีกอยู่เนาะ
ยังหลวมอีกอยู่เด้ พุ่น พุ่น
เอาขุดตาม มันสิอยู่เป็นกลุ่มพี่น้อง ถ้าเป็นขวยใหญ่ ถ้าเป็นขวยน้อยๆ ขวยเดียว มันสิอยู่โตสองโต
เท่านั้นแหละ นั่นน่ะ นี่บ่ดิน
โอ้ มันเป็นหลวมๆ ไปเลยตัวละ มันลงมาขอนกันอยู่หม่องเดียว
มันลงมาขอนโพงนี่บ่ เอ้า คือบ่มีพ่อใหญ่เหลี่ยม นั่นเด้
เกือบซับตัวนี้ แยกตัวออกไปจากหมู่
12
เนาะ แก่นแล้วบ่
นั่นเด้ 13
สาม
โอ้ เบิดเนาะ
เบิดครับ ฮอดดินแก่นเบิด
ดินแก่นเด้อ
ถ้ามันอยู่ที่เป็นดินหลวมๆพี่น้อง
13 ตัว
หมานไป 13 ตัวหลุมนี่ ยังสงสัยอยู่
สงสัย
เบิดแล้วล่ะ
ผม
พ้อฮูหลายอีกบ่ยายเกด มีอยู่ เอาไปเบิ่งยายเกดก่อนพี่น้อง ขุดจนสิฮอดแล้วตัวนี้
ไม่ เป็นยังไง ฮอดแล้วเด้ นั่นเห็นแล้วตัวหนึ่ง ดินหลวมขนาด ทางพี้มันเป็นโพง พุ้น เห็นบ่พุ้น นั่นกำลังดุดขึ้น โอ้ <laughs> สอง
ตกโพงแล้วเนาะ
ตกโพงแล้วจ้ะ สาม สี่ ห้า โอ้ เดี๋ยว โอ้ มีห้าตัว
มีห้า
น่ะ
น่ะ ตอนนี้ก็ม่วนแล้วเด้อพี่น้อง บ่ทันได้ 30 คือเขาอยู่
<laughs>
เบิดหมานอยู่ 10 เนาะ
10 กว่า
เออ 10 กว่า บางคนเพิ่นหมานหลุมละ 70 80 เด้อพี่น้อง หลุมละเป็นร้อยก็มี
มันขวยบ่ใหญ่แฮง
เออ มันเป็นขวยบ่ใหญ่แฮง เอ้า ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง นี่แม่นเบิดตัวยายเกดนี่ แม่นเบิด มีแต่ขวยจินูนกันนี่ แต่ว่าขวยลักษณะนี้อยู่บ่เกินสองเนาะ
แม่นจ้ะ
สองตัวสามตัว อุ้ย หลายคักพี่น้อง หมากยาง แต่สูงคักพุ้น กำลังเริ่มสุก เป็นเหลืองๆอยู่พุ้น อ่ะ ให้ยายเกดไปขุดจินูนรอพี่น้อง ตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์การสอยบักยางแล้วพี่น้อง ทีแรกว่าสิขึ้นเอา ขึ้นบ่ได้พี่น้อง แต่ก่อนตอนอายุยังน้อยๆ คือจั่งขึ้นได้อยู่ เฒ่ามาแล้วมันคือแฮงดึงดูดโลกหลายกว่าเก่านี่พี่น้อง เอา เฮ็ดอุปกรณ์สอยเอาก่อนพี่น้องบัดนี้ เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้ มัดมีดใส่ปลายไม้ละพี่น้อง แล้วไปเกี่ยวเอา ไปเกี่ยวบักยางนำกันพี่น้องบาดนี้
เนาะ เอาบักยางป่าเด้อพันนี้ สารพัดกะตาอีหลีตัวนี้
ผ่านบ่เกตวิธี
ผ่าน ผ่าน
ได้ล่ะ
อู้ หลายได้พุ่น
โอ้ หลายอยู่ มันเกตเนาะ
จ้า
นี่เอาทั้งปีก่อน
อ้าว ก็พ่อใหญ่เหลี่ยม ภูมิปัญญาของพ่อใหญ่เหลี่ยม <laughs> คนส่องป่า ได้อยู่บ่
ได้
โอ้
เอา มันบ่หล่น
เอากอต่อเด้อพี่น้อง
ไม้ขาวเพิ่นก็หนักหนัก
โอ้ย ไม้เป็นเนาะ
เปลี่ยนให้ยายเกดบาดนี้
ไปกะตากะเจ้า
คนนี้เคยแหย่ไข่ บ่ต้องทกแฮง ว่าแต่มีดเข้าไปในไอ้นั่นก็ค่อยดึง เอาพอได้กินล่ะพี่น้อง มันบ่เข้า
บ่เข้า
เออ ทางไหนมาจักหน่วย สี่หน่วย
สี่หน่วย โอ้
ซิมเบิ่งยายเกด
โอ้ ซิมก็หวานหมดเนาะ
ซิมพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
โอ้ย หวานดีพี่น้อง
หวานตาติ
บ่ หวานอีหลีเลยนี่
บ่ มันสิมีต้นหวานต้นเปรี้ยวล่ะพี่น้อง บักยาง หวานก็สิหวานปนเปรี้ยวเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นผลไม้ป่าล่ะพี่น้อง ลูกบักยาง ลักษณะของลำต้นบ่เป็นต้นดอกพี่น้อง เป็นเถาเป็นเครือนี่ล่ะ ดกคักอยู่แต่มันสูง เปลี่ยนสูตรบ่บาดนี้
เปลี่ยนสูตรแล้วบัดนี้ แม่นเอา
มันหนักเนาะ
ไม้สาวหนัก
เออ ถ้าไม้แห้งแม่นอยู่ ไม้สด แต่พอไม้มันก็หนักแหละ แล้วก็ตาไปอีก สูตรยายเกดบาดนี้ แม่นเอาพี่น้อง
แม่นเอาแล้วเนี่ย
นี่แถวนี้หลายอยู่นี่
เดี๋ยวเอาตัวสองหน่วยนี่ก่อน
เออ หลายเด้อแถวนี้ เป็นเหลืองๆอยู่พี่น้อง เอาผลก่อนเนาะ
จ้า ได้
นั่น หล่นซ้ำ แต่มันได้เที่ยวเอาลงเนาะ
แม่นจ้า
เอาสร้างมัน แต่มันเข้ากรีดได้ เอา ได้บ่
ได้แล้วเนาะ ย่านแต่มันหลุด
หลุดบ่
ได้อยู่ ได้อยู่ เออ
สุกพอดีกินเนาะ
แม่นจ้า
หมานส่ำนี้ก็ได้กินอยู่ดอก
ได้กินแล้วนั่น
เลาะไปเรื่อยเนาะ จ้า กาพ้ออีก ขุดแมงจีนูนไปนำล่ะพี่น้อง ไป เปลี่ยนไม้บัดนี้
โอ้ย พี้เด้ ในกะต่าพี้ก็มี
โอ้ อยู่พุ้นก็มีบ่ เอา เปลี่ยนไปไม้ใหม่พี่น้องบัดนี้ ขับรถเลาะไปตามทางนี่ล่ะพี่น้อง หาขุดจีนูนไปนำ พ้อบักยางก็เอา ไปเดินทางต่อพี่น้องบาดนี้ หน้าเห็ดคือสิเห็ดหลายเนาะยายเกด
เห็ดบด เห็ดบดตัวนี้เพราะว่ามันเป็นปลาซิวน้อยนะ
ปลาซิวน้อยหลายแฮง
แม่น
น่าสิเห็ดบดดินหลายเนาะ
จ้ะ
มาหมายใหม่พี่น้อง เป็นจีนูนใหญ่บ่ยายเกด คาดว่าเนาะ
คาดว่าเป็นจีนูนใหญ่นะ เพราะมันฮูเป็นฮูตรงป่องนะ
ถ้าจีนูนคั่งนี่มันสิบ่เป็นฮูเนาะ
แม่น
เป็นกระส่วนหน่อย ฮอดแล้วเนาะ
ฮอดแล้วจ้ะ
อ๋อ เป็นจีนูนใหญ่อีหลี ตัวงามได้จีนูนใหญ่
แม่น
อยู่ทางเทิง
พออยู่
เอา ขุด
สามสี่ตัวเลย
โอ้ เอา ขึ้นไปมุงยายเกดพี่น้อง หลุมเพิ่นขุดบางอัน ฮากไม้ ขุดลงบ่ได้ เข้าท่าอยู่บ่ทางนั้น
โอ้ย เข้าท่า
เพิ่นละหมานเนาะ
โอ้ย หยดหยดหยดอยู่เด้
หยดหยดเลย ขุดบางหันก็สิหลายโตอยู่ มันหักลงบ่ได้ ฮากไม้หลายแฮง อุ้ย ดูดแซวเลย
อย่า <laughs> หนึ่ง
โอ้
สอง
ขุดมา มาเป็นผงอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เข้าท่าเด้อพี่น้อง สาม แมงจีนูนตัวนี้
ปุด พี่ ปุ้ย
แม่นเบิดบ่เนี่ย
แม่น สามแล้ว เดี๋ยวเด้อ สี่ ผลทางในอีก
ขี้ดินติงหยดๆ แม่นเบิดเนาะนั่น
แม่นสิ ห้าแล้วเด้อพี่น้อง หก
โอ้ ผุดๆ ทางในยังติงอยู่ยายเกด
ติงยังไง มันเป็นผง หก เจ็ด
เจ็ด ยังอีกบ่ แก่นแล้วบ่
แก่นแล้ว
ทางพี้เด้
เบิด เออ เบิด
มาเบิด
โอ้ หมานไปสิกะไข่เด้เนาะ
เอา ลุ้นนำกันพี่น้อง จีนูนนี่สิเป็นจีนูนคั่งหรือจีนูนใหญ่ โอ้ นั่นฮอดแล้ว โอ้ จีนูนช้าง โอ้ย สะโพกฮูใหญ่พี่น้อง เป็นจีนูนช้างนั่น ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง จีนูนช้าง พี่น้อง สำหรับผลงานการเดินทางเสาร์วันที่ 18 เมษา ปี 66 พี่น้อง มาหาอยู่หากิน เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง หลักๆ ก็มาขุดแมงจีนูนพี่น้องมื้อนี้ ขุดแมงจีนูนไอ้รอฝนพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ล่ะเนาะยายเกด
หมานอยู่ 200
แต่จีนูนนี่ <laughs> แปลกเนาะ สีสันเพิ่นบ่ปานใดเนาะ บ่คือจีนูนใหญ่
นี่จีนูนใหญ่สะอาดเด้นี่
สะอาดดีได้จีนูนใหญ่ เอ้า กะหมานพอได้อยู่ได้กิน ต้นหมากยางกะดกดกเด้อพี่น้อง แต่ว่าขึ้นบ่ได้ สูงคัก ต่อยเอาพอได้กินเนาะยายเกดนะ
จ้า
ถ้าเอาได้หนูบ่มีฮอดตาใส่พี่น้อง มันสูงหลาย ถ้าเราหาดีๆก็สิหมานสิได้อยู่ดอกพี่น้องหมากยาง แต่ว่าเอาพอได้อยู่ได้กิน ส่วนแมงจีนูนนี่หมานสุดยอดอยู่ 200 เกือบ 300ได้เนาะยายเกด
พุ้นแล้ว
ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เอ้า ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินคือเก่าล่ะพี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้าน ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง กลับบ้านเฮายายเกด
สวัสดีค่ะ
คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มื้อใหม่พี่น้อง แต่ว่าถ้าถ่ายคลิปสิไปถ่ายทำไอ้ผลไม้ตามธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง รอติดตามชมพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันขึ้นเอาดอก สิไปถ่ายต้นให้เบิ่ง สีสันงามๆพี่น้อง เป็นผลไม้ป่านี่ล่ะ ถ่ายคลิปเดี๋ยวเอาแถมให้พี่น้องเบิ่ง อ่ะ กลับบ้านพี่น้องบาดนี้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ อ้าว พี่น้อง นี่คือหมากแงวเริ่มสุกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นผลไม้ป่า เป็นผลไม้ตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้อง มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว บางต้นก็หวานดีพี่น้อง แซ่บคือกัน เดี๋ยวจักมื้อสิถ่ายทำคลิปให้พี่น้องรับชม คอยรอติดตามรับชมพี่น้อง ขอบคุณครับ